สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทริปทูเคลียร์ วิถีถิ่นไทยครับ เห็นแบบนี้เดาได้ไหมครับว่าผมอยู่ที่ไหนอ่าหลายคนเดาถูกก็ล่ะ ตลาดไม้ดอกไม้ประดับรังสิตคลอง สิบห้า นั่นเองครับ แต่เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้นะว่าที่นี่เนี่ยคือตลาดไม้ดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเขาได้รับยกย่องให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เป็น unseen ของประเทศไทย ประจำจังหวัดนครนายกเลยครับ แต่คุณผู้ชมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมที่เป็นคนปลูกต้นไม้นะครับ คงจะรู้ดีว่าสภาพอากาศของโลกเราของประเทศเราตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ อุณหภูมิก็สูงขึ้นอะไรก็โอ้ยากไปหมดการเลี้ยงต้นไม้ก็เหมือนกัน เรื่องของน้ำที่จะเอาใช้รถใช้อะไรเนี่ยมันก็เลยยุ่งยากไปด้วย เลยมีการผลิตสิ่งนี้ขึ้นมาครับ โดยสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะครับ ง่ายๆว่าเป็นดินวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถอุ้มน้ำได้มากกว่าน้ำหนักตัวของมันถึง สองร้อย เท่า มันทำมาจากแป้งมันสำปะหลังครับ เอาไปละลายน้ำแบบนี้ครับ มันก็จะฟูขึ้นมาจนกลายเป็นดินวิทยาศาสตร์ เอาไปใช้เพาะปลูกได้ อุ้มน้ำได้ดีด้วย <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนพามาขนาดนี้ไม่ใช่ว่าจะพามาดูแค่ดอกไม้ต้นไม้หรือวิธีการปลูกมันเท่านั้นนะครับ มีอย่างอื่นที่เด็ดกว่า ก่อนจะเข้าไปที่ตัวชุมชนบ้านโพแทนนะครับ ขออนุญาตส่วนตัวนิดนึงครับ แวะที่วัดประจำหมู่บ้านก่อน วัดโพแทนนั่นเองนะครับ ที่นี่เนี่ยอายุตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์นะครับ ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ เลยครับ เป็นวัดประจำของหมู่บ้านนี้เลยครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นวัดโพแทนนะครับ หรือว่าชุมชนโพแทนก็แล้วแต่เนี่ย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยวัดนี้เนี่ยเขามีต้นโพต้นหนึ่งครับ เป็นต้นโพประจำวัดเลย แต่ปรากฏว่าตายไปครับ แต่ก็มีต้นนี้นี่แหละครับ ที่งอกขึ้นมาทดแทนของเดิม ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าโพแทนนั่นเองครับ ที่มาแวะกันที่ไม่ใช่หรอครับ กลัวเนื้อไม่พอครับ กลัวเนื้อไม่พอครับ และที่ผมบอกไว้ครับว่ามีอะไรเด็ดมากไปกว่าไม้ดอกไม้ประดับก็ที่นี่นี่แหละครับ ฟาร์มเห็ดหลินจือ ฟังไม่ผิดครับ หมู่บ้านโพแทนนี่แหละครับ ที่เนี่ยมีฟาร์มเพาะเลี้ยงเห็ดหลินจือแดงกันครับ เข้าไปดูดิ อ้าวนี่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 ครับ เจอพอดี คุณลุงสวัสดีครับ คุณลุงเสริมครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าไปดูเห็ดหลินจือแดงใช่ไหม
ครับ ครับผม
คุณลุงช่วยนำชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ
เชิญครับเปิดไปเลย นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยครับคุณผู้ชมผมไม่เคยเห็นเห็ดหลินจือสดมาก่อนเลยอ่ะคือมันเป็นหนึ่งใน the best ของสมุนไพรจีนเลยครับคุณผู้ชม เพาะยากไหมเอาจริงๆแล้วยากไหม
เราต้อง ไม่ยากเท่าไหร่แต่เราต้องควบคุมอุณหภูมิไม่ได้
เขามีอายุของเขาไหมครับ
มีครับตั้งแต่เราเปิดหน้าก้อนเนี่ยเขี่ยเอาข้าวฟ่างออกหมดแล้วหลินจือก็จะเริ่มออกดอกประมาณสิบวันก็จะแทงดอกออกมาแล้วครบอายุสองเดือนแล้วก็ดอกก็จะเป็นสีแดง
ครับ ครับ เนี่ยคือดอกมันแดงอย่างนี้เลยนะ
ครับครับ
แต่อันนี้ก็ต้องโตกว่านี้อีกนิดนึงถึงจะเก็บตอนนี้สองเดือน
ครับตอนนี้เก็บได้แล้วสองเดือนเก็บได้แล้ว
สองเดือนก็เก็บได้แล้วเหมือนกัน
สามเดือนตั้งแต่หยอดเชื้อเลยไง
แปลว่าอันนี้คือเก็บได้แล้วดิ
ได้แล้วดึงดอกออกเลย อืม
แค่นี้
ครับ
เหมือนไตเลยอะ นี่คือดอกเห็ดแล้วก็เอาดอกไปล้างน้ำ แล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ก็ไปตากตากในโรงอบ
ไปอบให้แห้งใช่ไหมครับ
ใช่อุ้ย เนี่ยคือสปอร์สปอร์ของหลินจือ
เปื้อน ยิบติดมือผมเนี่ยเหรอ
ครับผมตัวนี้มีประโยชน์มากกว่าดอกอีกยี่สิบเท่า
มีประโยชน์ไหม เฮ้ย
สปอร์นี่จะมันจะป่นแล้วมีเม็ดเหมือนเม็ดหมาก
คือไอ้ที่ติดมือผมเนี่ยงั้นถ้าผมเอาเข้าปากของนี้จะดีเลย
ใช่ต้อง ไม่ได้
ไม่ได้เอาไปทำอะไรไง
ตอนนี้ยังกินไม่ได้ใช่
แล้วมีวิธีเก็บสปอร์ไหม
มีครับ
อ้าวโชว์หน่อยได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวจะลองทำ
อ้าวมาเอ่อเด็กฝึกงานนะครับ <laughs> คุณป้าสวัสดีครับ เห็ดหลินจือเนี่ยที่ว่าแบบว่าฤดูเก็บเกี่ยวมันสามเดือนเนี่ยเราก็ปลูกทั้งปีไหมครับ
ปีหนึ่งเมื่อก่อนผมก็ทำครั้งครั้งเดียว
แต่ว่าตอนนี้ทำได้มากกว่าหนึ่งรอบ
อ่า ตอนนี้ทำได้ น่าจะทั้งปี
นอกจากเห็ดหลินจือแล้วคุณลุงยังมีการเพาะเลี้ยงเห็ดอย่างอื่นไหมครับ
ก็เพราะเห็ดนมเสือสายพันธุ์ไทยเห็ดนมเสือเนี่ยจะอยู่ที่เทือกเขาบรรทัดคุณสมบัติก็คือช่วยบำรุงปอด
มีอีกไหมครับ
มีเห็ดเยื่อไผ่สายพันธุ์จีนนะไม่ใช่สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์จีนกระโปรงจะยาวกว่ามันจะมีกระโปรงเป็นตาไข่ลงมายาวกว่าแต่สายพันธุ์ไทยกระโปรงจะสั้นกว่า
อ่าแล้วคุณสมบัติล่ะ
คุณสมบัติก็คือมันกินได้เอามาต้มต้ม
ทำเป็นอาหาร
เป็นอาหารได้เห็ดเยื่อไผ่อะ
มีให้ดูไหมครับคุณลุง
มีครับ
อีกอยู่อีกโรงเรือนหนึ่งใช่ไหมมันต้องแยกกันเพราะว่าอุณหภูมิต้อง
อยู่โรงเรือนหนึ่ง ครับเพราะตัวนี้มันสปอร์มันจะปลิวไปเปิด
คุณลุงพาผมมาอีกโรงเรือนหนึ่งแต่ตรงนี้ผมยังไม่เห็นว่ามีเห็ดอะไรเลย
ครับผม มันเป็นก้อนเชื้อเห็ดเยื่อไผ่
ก้อนเชื้อ
มันจะต้องไปไปเพาะตำโรงเพาะอีกที่หนึ่งคือเห็ดเยื่อไผ่เนี่ย
กี่ขั้นอะไรยังไง
ขั้นตอนแรกก็ต้องใช้ขี้กบขี้กบที่มันใส่ไม้อะ
เอามาเป็นตัวเชื้อเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราจะปลูกต้นไม้ก็คือดินน่ะเหรอครับ
ใช่ใช่
อ่าอ่ะ
ใส่ท่อซีเมนต์แล้วก็เอาเชื้อเห็ดเอาใช่แกะเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยวางวางในท่อเสร็จแล้วก็เอาขี้กบหมกอีกชั้นหนึ่งประมาณหนึ่งฝ่ามือแล้วก็ใช้ดินโรยข้างบนฟางโปะบนอีกชั้นหนึ่งให้น้ำลด
เยื่อไผ่สายพันธุ์จีน อ่าครับ ครับผม อืม
ประมาณอีกสองเดือนก็เริ่มออกดอก
ก็อันนี้ก็คือเชื้อของเห็ดเยื่อไผ่สายพันธุ์จีนแล้วผมก็ซื้อคุณลุงไปอันนี้แล้วผมก็ไปหาขี้กบหาฟาง
ครับ ขี้กบ ฟาง
หาท่อถ้าไม่มีท่อซีเมนต์แต่ต้องคุมอุณหภูมิให้ดี
ใช่ อุณหภูมิความชื้นแสงสว่างอากาศมันต้องได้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 ปริมาณของเขาอะ
ยากแล้ว ก็ลองดูมันคือเอานี้ไปก็ไปเพาะได้เลยถ้าเพาะไม่ได้ก็ค่อยมาซื้อลุงกินอ่ะ
อ่า เพาะได้เลย ใช่
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหลังจากที่คุณลุงได้เพาะเห็ดมาแล้วเนี่ยเขาสามารถเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างครับ ด้านนู้นไป นี่ก็คือการแปรรูปผลิตภัณฑ์
ครับผม
เอาดอกเห็ดเมื่อกี้ทั้งสามอย่างเนี่ยมาทำอันนี้ อย่างเช่นเห็ดหลินจือ อันนี้คือ
ครับ
อบด้วยไหมครับ
อบด้วย
อบด้วย แล้วก็มาเป็นแบบนี้เลยจากดอกที่เราเห็นนี่
คือดอกเนี่ยจะต้มน้ำใส่กาอย่างเงี้ยได้สองลิตรต่อหนึ่งดอก
โอ้โห นี่ก็ก็ได้เยอะจริงอ่ะ เพราะว่ากว่าเราจะกินน้ำสองลิตร แต่ก็มีเป็นอย่างนี้ด้วย
ครับ อันนี้จะเป็นชาสำหรับชง ทำเป็นซอง ชงเข้าไปในนี้ได้เลย
ชงง่ายนี่ก็คือหนึ่งซองก็ชงหนึ่งแก้ว
อันนี้ก็จะเป็น
น้ำเห็ดหลินจือเอาไปผสม
น้ำเห็ดจือ น้ำผึ้งสำหรับ
เพราะฉะนั้นผมต้องชิมแล้ว น้ำชาเห็ดหลินจือเนี่ย มันกินยากกินง่ายยังไง มีกลิ่นเห็ดแต่ว่าไม่ได้รุนแรง อืม ร้อน ร้อน ล้อเล่น หยอก มีความขมแล้วก็มีกลิ่นที่ชัด แต่พอพอขมมันก็ไม่ได้ติดลิ้นนะครับ มันก็ขมพอกินแบบกลืนเข้าไปมันก็แบบมันก็ไม่ได้แบบเป็นรสขมที่คาอยู่อะแอบเห็นว่ามีเก๊กฮวย
ใส่เก๊กฮวย น้ำผึ้ง แล้วก็หญ้าหวาน
ก็กินได้ง่ายขึ้น อันนี้อะไรครับ
อันนั้นเห็ดนมเสือครับ
อ๋อที่เราไม่ได้ดูกันเมื่อกี้ นี่คือตัวดอกเห็ดนมเสือที่เพาะแล้ว
ครับเพราะเพาะฝังดินไปประมาณหกเดือนก็จะได้ดอกแบบนี้
อันนี้คือตัวดอกทั้งดอกเลยนะ ไม่ใช่หินนะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่หิน ตอนแรกเลยก็เอามาหั่น แปรรูปเป็นชิ้นบางๆ
ครับเป็นเป็น
แล้วก็ไปตากในตู้
อ๋อไปตากพอพอหั่นแล้วก็ไปตาก
ก่อน ตากให้แห้งก่อน อ่า แล้วมาอบให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็มาบดเป็นผงก่อน แล้วก็เอามาใส่ซองเนี้ย
อ่าก็ทำเป็นชา ชาเห็ดนมเสือตัวนี้ก็บำรุงปอด ถ้าเกิดว่าเห็ดหลินจือก็จะมีฤทธิ์เด่นทางด้านเรื่องของภูมิคุ้มกัน แต่เขาก็บอกว่าสรรพคุณมันเยอะครับ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรอะเนาะ
ครับ
สมุนไพรสรรพคุณมันจะกว้าง นี่ก็คือตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ในการแปรรูป ซึ่งก็มีกระบวนการหลังจากที่เราเก็บสดอีกนะครับ ซึ่ง
ครับ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยปลูกเห็ดหรืออะไรเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงอะไรขนาดนี้นะ มีอีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำว่าสามารถที่จะเอาไปใช้เทคโนโลยีของเขานะ ในการอบแห้งก็ได้ไปฆ่าเชื้อโรคก็ได้ โดยใช้เทคโนโลยีของนิวเคลียร์ครับ ก็คือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนนั่นเอง ได้ยินคำว่านิวเคลียร์ไม่ต้องตกใจนะครับ เอามาฆ่ารังสีเนี่ยเขาจะมีการคุมระดับให้ปลอดภัย และในขณะที่ปลอดภัยก็จะฆ่าเชื้อโรคด้วย ยืดอายุการใช้งานยืดอายุของอาหารได้ด้วย ก็ติดต่อกันเข้าไปครับ วันนี้ขอบคุณคุณลุงเสริมมากเลย ตื่นตาตื่นใจผมไม่เคยรู้ว่าการเพาะเห็ดคือเป็นยังไง
ครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่หมู่บ้านไหนไปดูผลิตภัณฑ์ของดีอะไร หรือว่ามีวัฒนธรรมประเพณีอะไรที่ดีงามของที่นั่น ติดตามชมกันครับ